มื้อนี้ก็ พา ครอบครัวนะครับ มากราบนมัสการหลวงปูสรวงนะครับ ขอพรขอชัยขอ พึ่งขอโชคขอลาภพึ่ง ขอบารมีหลวงปู่ปกปักรักษานะครับเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเดินทางกลับขอนแก่นกันแล้วครับ
ขอนแก่นกรุงเทพ
กลับขอนแก่นกลับกรุงเทพแล้วก็อีกสายหนึ่งก็กลับบุรีรัมย์นะครับเนาะ อันนี้ก็ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นญาติโยมก็หลายอยู่ครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นำคนก็จะหลายนิดนึงเนาะ
เขาขอได้เขาก็มาแก้บน เขามาแก้บน
รองเท้าก็ถอดไว้มุมนึงเด้อ
เขา
เออ ร่วมกันมันจำบ่ได้
เออร่วมกัน
ขึ้นไปข้างบนกันครับ ไปดูหลวงปู่เนาะไปกราบหลวงปู่กันครับ
พ่อ
เอาไปหลอดเลยเลย
ถอดหมวกแล้ว
ตักล้างมือล้างหน้าได้ เป็น น้ำตกศักดิ์สิทธิ์
คุณโยนตุ้มลงไปเลย นี่เหรอ
กินก็ได้
กินแล้ว
นี่เป็นน้ำมนต์ครับ มีเหรียญมี คือเอาเหรียญลง
ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ
น้ำมนต์ ล้างหน้า
ตักล้างเลยแม่นะ
ตกขาตกแขน
พ่อ เจ็บตรงไหนพ่อเจ็บตรงไหน
เออ
เออ พ่ออธิษฐานยัง กินด้วยเด้อกินด้วย
ตรงเอาตรงนี้เลย
พอเลยลูก กินได้ พอลูก ตบสองไหลเลย หัวขาวด้วย
แจกตาใช้
อ่างน้ำตกเทวดาศักดิ์สิทธิ์นะ มาล้างมือเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อขจัดสิ่งไม่ดีเสริม ความมีสง่าราศีก่อนขึ้นกราบนมัสการขอพรหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ใส่ดักเงินดักทองนะ หยอดนะ หยอดใส่ดักเงินดักทองใส่ใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็น เจ้าแม่ตะเคียนครับผมฟังนี่ เป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะคนขออยู่เนาะ ได้วะล่ะแม่
โม
<laughs> ได้ตัวไหนได้ตัวไหนบอกกันแน่ <laughs> เป็น เจ้าแม่ตะเคียนค่ะ เจ้าแม่ตะเคียนใหญ่ ก็
หนึ่งสอง ไปตั้งกันลงไป ชีวิตนี่ให้มีอายุยาวมันยืน อายุยาวยั่งยืนหนึ่งสองสาม ชีวิตนี้อย่าลำบาก
<laughs>
มีแต่ความสุขความเจริญลูกขอพรสุขภาพแข็งแรงสองสาม
ระฆังชัยใหญ่ที่สุดในโลกเพิ่มทรัพย์รับโชคตลอดปีสาธุ
ระฆังชัยใหญ่ที่สุดในโลกเพิ่มทรัพย์ โชคตลอดปี
นี่ปลา
เบิ่งปลาคาร์ฟครับอยู่โอ้นี่โอ
ปลาที่ตกงามงามเห็นบ่นั่งเลยนั่งนั่งมันจะ
้ ดูปลาคาร์ฟเนี่ย
ที่บอกมันหิวอาหารที่ละ
ตัวใหญ่ๆเลยนี่
เออ
ดูสวย
ดูที่ละสวยไหม ตัวใหญ่ๆเลย โยนลงไปมันกินหมดเลยเนี่ย
เป็นบ่อปลาคาร์ฟ สวยๆเลย
เออตัวใหญ่เลย
มันกินเดี๋ยว
โอ้ย
สวยไหมนี่
จับอะไรมัน
เดี๋ยวมันกินมือ
มันกินมือลุงนั่นน่ะ มันคือว่าดูเลย
ให้ไปนั่งรอเดี๋ยว ให้รางวัล
เดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวแป๊บเดียว จระเข้ก็สิบลอยตัวแล้วมั้ง
ไปดูจระเข้กัน ดูอีแขเนี่ย อ่ะ
อ๋อเขาก็อาจจะเป็นสวนสัตว์สวนเขาก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อุ้ย
ของแท้ครับ อาปากเรื่อย
โอ้โห นี่ไง
มันอยู่ดีมันก็ยาดีมันนอนมันก็โคก
เอามือเลย
โอ้ยยากยาก
นี่ครับ นอนอาบแดดอยู่ครับเนี่ย
โอ้สบาย
อันนี้
จระเข้ครับ
เพิ่นก็ แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ได้เปิดการแสดงเนาะ
ดูแค่นี้ก็พอ
เพิ่นบ่ได้เปิดการแสดงไงถ้าเปิดการแสดงเพิ่นก็จะเปิดโชว์ตรงนี้แหละ เพิ่นก็จะวิ่งโชว์ตรงนี้นะ
เอาไปก่อนไปจอง
เออ
มันอาปากแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวเนาะ
เออ
คิดว่าของปลอม
เนาะมันอาปากแล้ว
บอกเอามือไปแย้มันบนนี่แหละกระบะตามมาของปลอมมัน
เออ มา
ทำเวลา เร็ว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 เฮ้ยทำเวลาให้ได้
ไป เมื่อยแล้วก็ย่างรอบหลวงปู่แล้วย่างทั่ววัดเลยเมื่อยมานั่งพัก นั่งพักสักพักนึงก็จะได้กลับแหละครับผม ถ้า พี่พึ่งกับพี่จัน เป็นว่าครอบครัวเนาะมากราบหลวงปู่ มากราบหลวงปู่ เนี่ยครับ หลวงปู่ที่อยู่ในนี่นะ ก็กราบไหว้หลวงปู่แล้วก็ มานั่งพัก ก็จะได้ ไว้ซ้ำนี่แหละครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายคนเดียวก็ได้บ๊ายบาย